วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลให้ฟังครับท่านรู้ไหมครับว่าเทรนต์เนี่ยเขาไม่เคยมีช่วงเวลาสนุกในวัยเด็กเลยนะครับเพราะว่าต้องอุทิศตัวให้กับฟุตบอลตั้งแต่เล็กๆครับในประเทศอังกฤษนะครับการที่เยาวชนสักคนเนี่ยจะโตไปเป็นนักเตะอาชีพได้เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับสถิติบอกครับว่าที่อังกฤษเนี่ยแต่ละปีจะมีเด็กผู้ชายวัย 8 ขวบจำนวน 12,000 คนที่เข้าโรงเรียนสอนฟุตบอลครับแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่จะเหลือรอดมาเป็นนักเตะอาชีพได้จะมีแค่ 35 คนเท่านั้นครับสำหรับเทรนต์นะครับเขาเริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกตอนอายุ 6 ขวบครับโดยไปเข้าแคมป์เยาวชนที่จัดโดยสโมสรลิเวอร์พูลครับหลังจากลงสนามในแคมป์ไปได้แค่ 15 นาทีนะครับเอียนบาริแกนสตาฟของลิเวอร์พูลไปบอกคุณแม่ของเทรนต์ครับว่าจากนี้ไปเนี่ยให้เอาเทรนต์มาซ้อมฟุตบอลกับเด็กๆในอะคาเดมี่ได้เลยนะครับเพราะว่าฝีเท้าเนี่ยโดดเด่นมากครับช่วง 6-7 ขวบเนี่ยเทรนต์ก็ไปโรงเรียนประถมตามปกตินะครับแต่จะมีซ้อมฟุตบอลหลังเลิกเรียนในวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับก็จะมีเกมแข่งขันวันอาทิตย์จากนั้นเนี่ยพอขึ้น 8 ขวบครับเขาก็เซ็นสัญญามาอยู่กับอะคาเดมี่ของหงแดงนะครับแล้วก็เริ่มซ้อมหนักขึ้น 3 วันต่อสัปดาห์ครับนับจาก 8 ขวบเป็นต้นไปนะครับความเข้มข้นของอะคาเดมี่เนี่ยจะเพิ่มดีกรีมากขึ้นนะครับจะมีการตัดตัวทุกปีคนไหนมีแววก็ได้อยู่ต่อคนไหนดูจะไปไม่รอดก็ยกเลิกสัญญากันไปนะครับเมื่อเทรนต์เนี่ยอายุ 10 ขวบนะครับโปรแกรมก็ละเอียดขึ้นนะครับมีการเรียนรู้เรื่องของแท็กติกนะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยให้เทรนต์ซ้อม 5 วันหลังเลิกเรียนครับจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีหยุดพักสุดสัปดาห์ก็แข่งฟุตบอลต่อครับณจุดนั้นเนี่ยเทรนต์ก็เลยไม่มีชีวิตส่วนตัวเหมือนกับเด็กคนอื่นนะครับแม้แต่วิชาพละที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็เล่นกับเพื่อนไม่ได้ครับโดยเทรนต์เนี่ยเล่าครับว่านับตั้งแต่เขาเข้ามัธยมนะครับฟุตบอลก็ไม่ใช่งานอดิเรกของเขาอีกต่อไปเขาไม่มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนและไม่มีเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวครับสาเหตุที่เทรนต์เนี่ยไม่สามารถเรียนพละที่โรงเรียนได้เพราะว่าสโมสรเนี่ยออกแบบโปรแกรมการ training ไว้ดีแล้วนะครับถ้าเกิดออกกำลังกายเพิ่มเติมจากที่กำหนดไว้เนี่ยจะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บเทรนต์ก็เลยต้องเลี่ยงวิชาพละไปแบบช่วยไม่ได้ครับด้วยพรสวรรค์ที่มีครับทำให้เทรนต์เนี่ยผ่านการตัดตัวทุกครั้งครับจนถึงอายุ 12 ครับตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเริ่มซีเรียสแล้วนะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้ถามโรงเรียนของเทรนต์ว่าสามารถให้ตัวเทรนต์เนี่ยไปเรียนแค่ครึ่งวันเช้าได้ไหมครึ่งวันบ่ายจะได้มาซ้อมฟุตบอลและก็เรียนรู้เรื่องของแท็กติกเต็มๆนะครับแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยปฏิเสธนะครับถ้าเกิดเรียนไม่ครบเวลาก็ให้จบการศึกษาไม่ได้ครับทำให้เทรนต์เนี่ยเหลือทางเลือกเดียวก็คือต้องย้ายโรงเรียนครับไปอยู่ที่ Rainhill High School ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เป็น partner ของสโมสรลิเวอร์พูลครับโปรแกรมชีวิตของเทรนต์ครับตั้งแต่อายุ 12 เนี่ยเต็มไปด้วยความโหดหินนะครับรถตู้เนี่ยจะมารับเขาที่หน้าบ้านเวลา 7 โมงเช้าจากนั้นเนี่ยไปเรียนหนังสือครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่ายไปซ้อมกับอะคาเดมี่จากนั้น 2 ทุ่มครับรถตู้จะมาส่งที่บ้านให้ทำการบ้านกินข้าวเย็นแล้วก็นอนหลับครับพอตื่นเช้า 7 โมงก็วนซ้ำ loop เดิมเทรนต์เล่านะครับว่านี่คือช่วงชีวิตของเขาในช่วง 4 ปีนะครับเขาทำอยู่แค่นี้ไม่เคยทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ครับเขาใช้เวลาน้อยมากร่วมกับแม่และก็พี่น้องเขาตัดขาดจากครอบครัวเลยในจุดนั้นครับและก็ไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าเขาเนี่ยออกจากบ้านเช้ากว่าใครแล้วก็กลับถึงบ้านก็ดึกแล้วนะครับตัวเทรนต์บอกครับว่าเขาไม่เคยใช้ชีวิตวัยรุ่นครับไม่เคยไปปาร์ตี้กับเพื่อนไม่เคยไปงาน music festival ไม่เคย hang out กับเพื่อนหลังเลิกเรียนไม่เคยเดินกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนแบบที่คนอื่นเขาทำกันเขาไม่เคยมีประสบการณ์แบบเด็กนักเรียนทั่วไปเลยสักครั้งนะครับความทุ่มเทอย่างหนักเกินเด็กธรรมดานะครับส่งผลโดยตรงต่อฟอร์มการเล่นครับเทรนต์ครับถูกเลือกให้เป็นกัปตันทีม U16 และ U18 ของลิเวอร์พูลครับตามมาด้วยการติดทีมชาติอังกฤษตั้งแต่รุ่น U16 ถือว่าเป็นคนที่อนาคตดีมีแววจะไปได้ไกลนะครับช่วงอายุ 16 ปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สาหัสที่สุดของเทรนต์นะครับเพราะว่าฟุตบอลก็ต้องซ้อมใช่ไหมครับลงเล่นแบบหนักสุด ดๆ นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับว่าจะได้เป็นนักเตะอาชีพหรือเปล่า แต่ว่าโรงเรียนเองก็ทิ้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องเข้าสอบเพื่อวัดระดับอาวุธมัธยมด้วยครับ ถ้าเกิดใน worst case นะครับตัวเทรนต์เนี่ยโดนตัดทิ้งจากลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างน้อยการมีวุฒิจะได้ให้เขาเนี่ยเอาไปทำมาหากินอย่างอื่นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนที่เตะฟุตบอลต่างเมืองหรือว่าต่างประเทศเนี่ยตัวเทรนต์ก็ต้องเอาหนังสือไปอ่านด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเทรนต์ก็สอบวัดระดับผ่านนะครับ แต่ก็โชคดีที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิการศึกษามัธยมนะครับ เพราะว่าเส้นทางฟุตบอลไปได้สวยครับ เจอร์เกนคล็อปให้เทรนต์เนี่ยลงสนามเกมแรกกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในคาราบาวคัพรอบ 4 ปี 2016 ตอนที่เขาอายุ 18 ปีพอดีครับ การยอมอุทิศตนอย่างหนักหลายปีติดต่อกันนะครับ ไม่มีเวลาไปเที่ยว ไม่มีช่วงชีวิตวัยรุ่น สุดท้ายมันตอบแทนเขาด้วยความสำเร็จครับ เขากลายเป็นตัวจริงของลิเวอร์พูลติดทีมชาติอังกฤษได้ทุกแชมป์ครับ และก็ได้รับเงินสัปดาห์ละ 180,000 ปอนด์จากสโมสร คือถ้าเกิดวางแผนการเงินดีๆเนี่ยก็อยู่ได้สุขสบายไปทั้งชีวิตนะครับ เทรนต์ให้สัมภาษณ์ภายหลังครับว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเขาก็คือความอุตสาหะ เขาตั้งใจจริงๆนะครับ ก็เลยยอมทุ่มเททำงานหนักยอมเหนื่อย สุดท้ายความฝันก็เป็นจริงครับ ณ เวลานี้ครับเทรนต์เนี่ยอายุ 25 ปีครับ เขาก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แต่ความมีวินัยและความซีเรียสกับฟุตบอลยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมครับ โดยไม่เคยมีข่าวว่าทำพฤติกรรมเสียหายใดๆนอกสนามแม้แต่ครั้งเดียวครับ และก็เป็นที่รักของแฟนบอลหงส์แดงจนถึงปัจจุบันครับ